หมู่สอนคนเจ้าของเขาจักว่าเว้าขณะนี้เว้าอีหยังจังใดจังใดเนาะ หมู่ให้ว่าเราเว้าคือนั่งหันผู้นึงเราเว้าไปใจหยังแล้วจื้อบ่ได้แล้วเนาะ
ต่างซ้อมต่างซ้อม นั่นซ้อมให้พี่น้องเขาเบิ่ง อ่ะและแนะนำตัวแน่แนะนำตัวแน่
เอาได้แล้วบ่เดียวนี่
ฮะ
วาย โอ
งามบ่เนี่ย
้
<laughs> เอาแนะนำตัวเนี่ยสวัสดีพี่น้อง
เอาสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาสุขุสุคน
ไปเบิ่ง
เมื่อนี้ คิดว่ามาบ้านนำลูกชายบ้านเกียงบ้านหมอลำวุฒิพงษ์ผู้ผาหลด มาหอดเหนือบ่ไปไต่บ่มาเมื่อนี้ตาผัดโควิดมามีเมื่อนี้ลูกไปเอามา
มาซ้อม
แล้วก็ว่าให้ซ้อมลองเบิ่งจักหน่อยก่อนลำก็บ่ได้ท่องจังใดจังว่าพากันซ้อม ว่าบ่ซ้อมบ่ซ้อมปานใดก็บังคับในฐานะสิบังคับได้ซ้ำใดก็ได้ซ้ำเอาเฮ็ดซ้ำได้เฮ็ดซ้ำมีดีซ้ำได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะ
ลงกับยาวาเด้อนี่
ลงก็อย่าว่ากันเด้อเขาเจ้าบังคับ เพราะว่าบ่มีงานลำบ่มีจิตมีใจที่สิว่าสิลำสิซ้อม
ซ้อมมื้อนี้ล่ะซ้อมมื้อนี้ล่ะ
ซ้อมมื้อนี้เดี๋ยวนี้พร้อมก่อนลำบ่ได้ทองไว้พร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ละน้อ ละคันนี้ละพอคำพ้อยท้องจัน พ้อยแท้ๆคือฉันบ่มีแก้มหินแห่ จำไว้แน่น้ำหนึ่งใสๆคนบ่พร้อมปานใดก็พอดีอวบอวบ สิเปรียบใส่หมากบวบกะแม่นแก่พ่อแกง การแสดงลีลาแอกท่าจักหน่อย สาวพลอย แท้ โอ้ยละน้อ นวลนวล เอ้ย
จ๋าได้ไหมหรอ เอา เมนวลคือบ่จ๋าเพิ่นว่านวลนวลเอ้ยเฮ้อคือบ่ว่า
โอ้ยจ่าเจ้าบ่ฮู้จักเนาะ
คือบ่เฮ้อเนี่ย
ละมุกบ่ทันเนาะแม่เนาะ
ฟังแต่ว่านวลนวลเอ้ยคันว่าอ้วนเอ้ยข้อยก็สิครับอยู่เนี่ย
โอ้ย
ละแม่นว่า นอนายคันนี้ละพอคำพลอยโตจึงบ่มีอ่างมีอิงน้ำไผมาใส่จำได้ไปคำพลอยท้องจันบ้านของฉันกะน้องกุ้งหมูซีจำเด้อพี่ในตำบลคู่เงินเชิญถ้าฉันไปย่ามไปให้แวอำเภอนั้นจำแน่คือเสลาภูมิคนสู่กรุงกะบ่ผิดไผดอกไผดอกจังหวัดนั้นขอบอกลอยเอ็ดเมืองเกินไปลำใส่คนเพิ่นนำมาจางโตบ้านน้องกุ้งในบ้านนี้ละพอมีประเพณีคันเกิดหลายปีก็เอิ้นปู่เอิ้นยาเอิ้นยาคุณธรรมสง่ามีพระมีสงฆ์วันพาลงทำบุญบ่ขาดบ่ขาดมีคนหลายขนาดลงวัดลงว่ามีหลวงปู่หลวงตาซี่พามเขาทามีสองวัดคือวัดบ้านวัดป่าหลวงพ่อจำศีลเคยได้ยินบ้านนี้บ่พอเชิญไปติดไปต่อขั้นว่าพ่อใจไกลหรือไก่ก็ขอเพียงให้บอกค่อยบ่เอาแพงดอกแพงดอกเรื่องคาราคาเพียงได้มาลำงั้นลำแอวแมนอยู่คนลายเจ้าให้จำชื่อจำเสียงเรื่องคู่เคียงกะบาทมีบาทบ่ บาทบ่ภาคจะขัวดอกพอไก่ทินลำกินศิลปินกะขายเสียงอ้อยต้อยอ้อยต้อยหากินคือนกน้อยไก่ทินข้ามีอุกใจได้บักเทือหน่อยฝนฟ้าฝนฝนฟ้ายามฝนมาสิไปสนใส่นอชีวิตทุกกะดอยอีพ้อยหน่อยฟ้าฝืนฟ้าฝืนอีพ้อยหน่อยฟ้าฝืน
มายามานั่งนี่มาฟ้อน <laughs> เออ
บ่อ่อน นั่งข้างโต๊ะนี่โลดว่าไงตัว
ยา เออเอานั่งนั่ง
ข่อยก็สิย่างนำเจ้า
ที่เอานั่งฟ้อนก็ได้ดอก
อันว่าอีแม่ดวงเพิ่นไปจังไดเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่
นั่งฟ้อน เออยังมาพี่เพิ่นเขากล้องนำนั่นนั่นเห็นบ่เห็นเจ้าของบ่นั่นนี่นะหั่น
อ่ะ มื้อนี้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นนะนี่ให้หมอลำ บ่ได้ซ้อมโดนหลาย เข้าไปเอามา <laughs> เอามามื้อนี้ก็เลยว่าให้ซ้อมก่อนนี่ละแม่พะนะฮอดแตะว่าบ่ให้เฮา
เอาอันนั้นให้ฟังแหน่แนะนำเมียงร้อยเอ็ดในฐานะที่หมอลำพ่ออยู่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เอาไหน
เอาสู่ฟังแหน่ร้อยเอ็ดเมืองเกินนะ
อันคือบ่ได้ซ้อมแล้วเหรอ
เออว่าเบิ่งว่าเบิ่งเออ
เอาซ้ำเอาได้เนาะลงแน่กะอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ผู้ชมอยู่ข้างบ้านสุขูสุคน แม่นมาโนนายแม่นมา โนนายคันนี้ละพอลอยเอ็ดเมืองเกินเบิ่งบ่ใดกะเจริญใสงามอ่องตองเบิ่งบ่ใด กะคองเกินว่างามตาแขกไปมากนั่น <laughs> แขกไปมาตอนรับขับสู่เข้ามาสู่นั่นคือญาติของเราบ่ถือว่าเขาไทยใจเป็นอื่นน่าใส่ซื่อด้วยความยินดีคำขวัญมีเป คำว่าไว้หูเราไปกันบ่หูค่อยฟังสิประกาศดังดังเอาไว้เนี่ย แล้วคำขวัญของจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีไว้ว่าจังสี่แม่ไง คือเพิ่นว่า11ประตูเมืองงาม เครื่องน้ำพระสูงใหญ่ พระไม้สาเกตบุญพระเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามนายนบึงพระลานชัยเขตกว้างไก่ทงกุลาโลกลือชาเขาหอมมะลิไผซื้อกินกะบ่ฮิเขาทงกุลากันหงหอมมาติดดังห่วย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 หรือสีอวยไปวัดบุรพาพระสูงใหญ่ดอกนาเป็นที่กราบไหว้เอ้ยและอายหูจักประเพณีบุญพระเวทอย่างดีกันร้อนเพิ่นแห่บุญนี่แม่เขาปุ่นกินฟรีเกิดมันดีโลบ่อึดบ่อยากกินเหลือปากเหลือท้องไขมันเป็นอัศจรรย์ยามบุญเดือนสี่ในงานนี้มีเสียงแคนเสียงปีเสียงตีเสียงโบสถ์เสียงพินเสียงในยินคือดนตรีพื้นบ้านเสียงมาพันดังไก่หูมาพ่ออยากยกแขนว่าออกส่วนกลาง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 เป็นตัวอย่างนี่ละคนอีสานเหตุมานาน30 ปีกว่าคนลือทั่วว่ามวนแห่นอเริ่มพศ2534ฮักเอาในบุญใหญ่บุญตูมวนพาโลคือแห่เผาเวทอยู่ในเขตร้อยเอ็ดทั้งมวลมันมีหลายกะบวนอำเภอต่างๆต่างๆเป็นตัวอย่างบอกเป็นกันกันก็สำคัญคือแห่ก่อนมือเทศไปเด้อแม่ไปเด้อแม่นี่ไปเบิ่งเผาเวทเบิ่งพระนางมาที่เบิ่งกันหาชาลีงามผมขอดบอลแต่ตีไป บ่ย้อนได้ถงกาเที่ยวน้อยกาเลี้ยวกะพลิกวิกทอกอกเดี๋ยวเบิ่งหนวดเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งหนวดเป็นงอกเป็นที่ค่อยว้อยสีเด็กน้อยบ่ถอยออกเสียงคมคูในงานนี้สิได้เห็นฮอดผู้พญาสีสนใจผู้กันไปพุทธดีนางเงา ยามมือเศร้าหลังจากทัดสาพรคันแม่นบอกสูงตอนพรทิพย์10อย่างหิมมาพันกะนับว่าบ่ห่างกับท่านนาคันฟังนำกันกะวันนาเป่าเอดเป็นสาเหตุหอดที่สากลแม่นหายพาโลนอเผาพามสู่สุขจุลพลจังยกต่อมาหาพลบ่ทันดนถึงกุมารสองน้อยกันหาซอยราชาลีผู้พี่กันมานี่เที่ยวดาวกระยางหอยว่าภัยทุกโทษให้ในป่าวงกุฏพระเวทบำเพ็ญพดอยู่สักบันนั้นเลยไปหันมีกันมหาราชกติอยู่หน้าทวนเจ้า ไปหันคือกันมาหิ ไปหันคือกันมหาราชกติอยู่หน้าทวนเจ้าหนองข้างนอกค่อนข้าง ลำอยู่ห่างกันไหมเพิ่นจักกติอยู่นา ทวนเจ้าบองฟัง บ่ได้ละลืมละละไม่ไงเอ้ยบาดนี่ เมียคือใดบุญยามอยากกินข้าวแล้วบ่ายโมงแล้วหลง ของเก่าบ่เราบ่ลืมนะแม่เนาะ เป็นมหานอนายพ่อข้าวแล้วก็เดินดงดันป่าหัวประมา เรื่องนิทานข่าวข่าวสารทัดภาคบ้านเดินผ่านไพสวงหวงหมอลันเดียวเดินดงนั้นเด้อผู้ลำทางสันไปเชิงเดินเขาเอาเด้อผู้ลำเท้าขอมาลองใส่แขนตีนเหยียบแป้นแขนเป่าลำซับย่อมือนาแอนกะให้ลงฟอนคำก่อนนั้นประพันธ์เป็นคนแต่งคำก่อนนั้นประพันธ์เป็นคนแต่งแสดงให้พี่น้อง พี่น้องพ่อได้มวนเพลินแขนยากเยินเดินอยู่ในวงคำว่าแดนดงหก ดงหกเตจ๋าทำเลียงสำเนียงนั้นฟังประพันธ์มวนมวนเด้อผู้ทุกผู้อยากเฮียนเรียนเข้าป่านาชมมาลานิฉันลาเลิงใจชมมาลานิฉันลาเลิงใจยามเมื่อร้องเพลงไทยหัวใจฉันเพลินเดินลงเข้าไปเขาหอมพบหอมเด้อผู้หอมดอกไม้ดอกไม้ ไม่ยามต้องกินอายคิดฮอดอายบายดอกมาดมชมมาลากินแก้มต่างแก้มหัก หากแซมเก่าผู้กันนิกาสอนกับเด้อผู้หลักผู้ติดช่อขอการแบ่งปีชมดอกนั้นแล้วก็ชมดอกนี้ดอกนี้จิตดีใจว่อนคือจังค่อนมาพบดอกดวงเก้าดาวถึงเท้าแล้วเท้าแล้วก็บทเพ่งลองแถวอยู่ท้องแถวกลางป่าพนาวันอยู่ท้องแถวกลางป่าพนาวันที่ฉันมาชมจันทร์ฝันถึงแก้วตาโสภาพร้อมผ้าพร้อมหัวใจต้นโอ้ยไปนอจากน้องมองใหม่ไหลเขาเพชรต้องเป่าเข้าเก่งคณะจัดเด้อผู้คนเดียวลาดเดียวลาดพาดงพงดาวถึงข้าวแล้วสิเดินดงกับเตากับเตา ถึงข้าวแล้วสิเดินดงกับเตาผู้เดียวดานดาว นั่งเฝ้าห่วงหลังหน้านี้หน้านวลสีหน้านวลมวลมวลไว้ก่อนเท่านี้นะ คอยหังว่าคอยเจ้าสิผ้าคอยเอาเป็ดเทพกับไก่ง่วงมาขายตัว <laughs>